คุณเคยมีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำอะไรสักอย่างไหม ผู้หญิงคนนี้ชื่อป้ากี ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่มีแรงบันดาลใจด้วยการทำสิ่งนี้
ป้ากิเป็นคนชอบบูชาเจดีย์แล้วตอนนั้นป้ากิไม่ค่อยมีปัจจัย มีปัจจัยทีสลึงสองสลึงก็รวบรวมให้ได้3 บาทแล้วเอาไปหยอดเพื่อจะเอาดอกบัวบูชาเจดีย์แล้วพอมาเห็นดอกบัวตรงข้างสะพานมีป้ากิก็เลยเก็บเอาไปบูชา วันแรกเก็บไป30กว่าดอกก็บูชาคนเดียวหมดเลย30กว่าดอกพอบูชาเสร็จป้ากิก็นึกว่าเราคนเดียวบูชาหมดเลย30กว่าดอกเราก็ได้บุญแค่นี้นะแต่ถ้าเราเอามาถวายเป็นมหาทานให้พระเณรอุบาสกอุบาสิกาไปบูชาก็ได้บุญเพิ่มอีก ป้ากิก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่ามีบัวที่ไหนป้ากิก็ไปเก็บที่คลองสามเขาให้ฟรีๆป้ากิก็ไปเก็บนะแล้วก็ เกิดแรงบันดาลใจอีกอย่างนึงคือเห็นภาพที่หลวงพ่อช่วยเณร ลอกคลองอ่ะจำภาพนั้นติดตาตึงใจทุกลมหายใจเลยภาพที่หลวงพ่อช่วยเณร เอาผักตบชวาขึ้นจากคลองน่ะอันนั้นเป็นภาพแรงบันดาลใจทำให้ป้ากิปลูกดอกบัวป้ากิก็เลยคิดว่าเราจะรักษาคลองนี้ให้สะอาดไม่ให้มันมีผักตบชวา ด้วยการเอาบัวมาปลูกแล้วเก็บบัวเนี่ยเอาไปถวายเป็นมหาทานมันก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอานิสงส์เพราะว่าป้ากิไม่ค่อยมีปัจจัยก็เอาแรงกายแรงใจของเนี่ยนี่คือแรงบันดาลใจคือความตั้งใจที่ป้ากิทำนะคะ บางครั้งมาเก็บดอกบัวเนี่ยอันตรายมากเลยเปียกเปอะเลอะเทอะเจ็บแสบร้อนคันเก็บท่ามกลางสายฝนแล้วก็ฟ้าร้องฟ้าลงด้วยนะป้ากิยังเก็บป้ากิคิดว่าแค่นี้มันไม่อันตรายเท่าที่หลวงพ่อสร้างเจดีย์มันยังไม่ยากลำบากเท่าที่หลวงพ่อสร้างเจดีย์ให้เราบูชาหรอก ป้ากิก็จะปลื้มเวลาเห็นคนเข้าไปเอาดอกบัวที่ป้ากิเอาไปถวายเป็นมหาทานนะป้ากิก็ปลื้มทั้งตัวเองและปลื้มแทนเขาแล้วก็อนุโมทนาบุญแทนเขาด้วยว่าเขาจะรู้ไหมหนอว่าเขามีบุญมากเขาได้บุญมากอ่ะ <laughs> แล้วก็ดอกบัวนี่เป็นของคู่ควรในการบูชาพุทธเจ้าในการบูชามหาธรรมกายเจดีย์นะ มหาธรรมกายเจดีย์มีอานิสงส์มากถ้าใครได้มาบูชาได้มากราบถ้าว่ากราบพระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์
จากแรงบันดาลใจ เปลี่ยนเป็นพลัง เพื่อสร้างความดี แม้ไม่ได้มีชีวิตที่ร่ำรวย มีเกียรติ แต่ได้ทำอะไรเพื่อผู้อื่น เพื่อศาสนา จึงเป็นชีวิตที่มีคุณค่า ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ จึงมีแรงบันดาลใจได้ทุกวัน